มิย่าพิชชาเผยอชิคือแฟนคนแรกชมเป็นหนุ่มละมุนดูแลดีพร้อมเล่าโมเมนต์ขอเป็นแฟน ยันอยู่ในสายตาทั้งสองครอบครัว เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักรุ่นเล็กอย่าง อชิอชิรวัตรลูกชายของฟลุกเกริกพลโบ ชยาดากับมิย่าพิชชาลูกสาวของพีททองเจอเจงวิไลลักษณ์ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่มี วี แอล โอ ซี เที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่หวานมากๆล่าสุดเมื่อผู้สื่อข่าวจ่อไมค์สัมภาษณ์รู้เลยว่าความสุขมันล้น จนน้องมิย่าหุบยิ้มไม่ได้เลยจ้า โดยมิย่าเผยว่าก็ตามนั้นเขาน่ารักก่อนที่จะคุยกันเราเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของกันและกัน ตอนที่ไปดิสนีย์แลนด์ก็สนุกมากค่ะตอนแรกหนูก็ว่าจะไม่ไปเพราะว่าฝนตกผมพังหรือเปล่า พี่อาชีก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ไปด้วยกันสองคน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงอยู่แล้วและหนูก็ไม่ได้ไปง่ายๆหนูขอคุณพ่อคุณแม่บ่อยมากพอเป็นวัยรุ่นเขาก็พยายามเข้าใจตอนนี้หนูกำลังจะ หนึ่งเจ็ดก็พยายามพอเขาว่าสมัยนี้เด็กสิบสองก็มีแฟนแล้วหนูสิบเจ็ดก็ไม่แย่ถามว่าเขาเข้าใจไหมก็ยังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พยายามอยู่อย่างพี่สาวก็จะดูเพราะเขายังมีความห่วงน้องสาวอยู่ อาชีมีปรับตัวอะไรบ้างปกติเขาอยู่บ้านแต่หนูทำงานในเมืองเขาก็จะออกบ่อยมาหาดินเนอร์กันบ้างก็โอเคค่ะ เรามีไปทานข้าวกับทางครอบครัวเขาบ้างครอบครัวเรารวมตัวกันยากหน่อยเพราะคุณพ่อติดถ่ายละครบ้าง น้องชายไม่ว่างบ้างเราสองคนก็พยายามปรับตัวเข้าหากันให้ได้มากที่สุด หนูสองคนดู skinship กันมากๆอย่างในคลิปฝนตกร่มมีอันเดียวก็เลยต้องชิดๆกันหน่อยตอนแรกจะซื้อร่มสองคัน แต่กลายเป็นว่าต้องเดินแยกแต่ถ้าคันเดียวก็เป็นบล็อกตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะลง แล้วเขาตั้งใจถ่ายคลิปตั้งใจตัดมากๆไม่ได้นอนยันสิบโมงเช้าหนูเลยบอกว่าลงได้หนูเอาให้คุณแม่ดู ตอนแรกไม่ได้บอกคุณพ่อเขาเห็นก็ถามว่าทำอะไรอะเขาก็ถามว่าจะลงเหรอหนูก็บอกว่าเปล่า สุดท้ายเขาก็รู้คุณแม่ก็บอกจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นคลิปเปิดตัวหรืออะไรแค่อยากให้เห็น วี แอล โอ ซี ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์มากกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นแฟนหรือยังเป็นแฟนเขินคุณพ่อทราบแล้วค่ะเขาขอเราไหมก็ขอเป็นแฟนค่ะเหมือนหนูเล่นแอปแอปหนึ่งที่เอาไว้คุยกับเพื่อนหนูก็ลงภาพดินเนอร์ แล้วเพื่อนหนูก็ทักมาว่ายังไงกันแล้วเขาก็เห็นหน้าจอหนูเขาก็เลยบอกว่างั้นเป็นแฟนกันไหม เราก็ตกใจเพราะหนูไม่เคยมีแฟนมาก่อนไม่เคยมีคนมาขอเป็นแฟนแล้วก็ไม่เคยไปดินเนอร์กับผู้ชายสองต่อ สองหนูก็ตกใจและตื่นเต้นด้วยและก็ตอบไปว่าได้ เขาน่ารักยังไง เขาเป็นคน take care เป็นคนที่ละมุนมากๆเป็นสุภาพบุรุษมากๆและก็ให้เกียรติผู้หญิง ตอนแรกหนูนึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆไม่ได้กล้าคุยกับเขาก็กลัว เขาตาหวานกับหนูคนเดียวเลยเนอะประมาณนั้นค่ะแม้ว่าจะเป็นคู่รักรุ่นเล็กแต่ก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ใครที่ชื่นชอบคู่นี้ก็สามารถติดตามความน่ารักของทั้งคู่ตามช่องทางโซเชียลได้เลยจ้า